สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะเป็นไงบ้างคะพี่น้องคะผ่านไป1เดือนแล้วอีก1เดือนแล้วแล้วก็ผ่านครึ่งปีแรกไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เราก็มาเริ่มต้นใหม่ในครึ่งปีหลังกันนะคะผ่านราศี มิถุนที่จะหมดนะคะราศีมิถุนหรือเมถุนเนี่ยเร็วๆนี้นะคะก็จะเข้าสู่ราศีกรกฎแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับผู้ที่นะคะเกิดระหว่างวันที่15กรกฎาคมถึงวันที่15สิงหาคมนะคะก็ให้ถือว่าเป็นชาวราศีกรกฎนับแบบไทยนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้สมมุตินะคะถ้าเป็นไพ่ยิปซีนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎนั่นเองค่ะไพ่ใบนี้ก็คือไพ่หมายเลข7นะคะ The Chariot นะคะอัศวินนักรบนะคะพี่น้องคะนะอัศวินนักรบนะแปลเป็นภาษาไทยว่าอัศวินนักรบนะคะหรือผู้ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนั่นเองนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะหรือชาวราศีกรกฎนั่นเอง สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพูดถึงชาวราศีกรกฎนะคะเป็นพิเศษเลยค่ะพี่น้องค่ะฉะนั้นใครที่เกิดราศีกรกฎนะคะช่วง วันเกิดระหว่างวันที่15กรกฎาคมถึงวันที่15สิงหาคมรับฟังรับชมนะคะพี่น้องจ๋านะแล้วก็ลองมองนะคะ ตาม พื้นดวงหรือลักษณะนิสัยของเราดูว่าจะตรงกันหรือเปล่านะคะสำหรับอัศวินนักรบนั่นเองนะคะ พี่น้องชาวราศีกรกฎ นะคะคือไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะบอกว่าชีวิตนะคะจากวัยหนุ่มวัยสาวเนี่ย ที่ต้องพบกับเรื่องความรักแล้วนะคะสงครามชีวิตดี สงครามชีวิตคือสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญเราต่างปฏิเสธไม่ได้ว่าเมื่อเกิดมาแล้วต้องดิ้นรนต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคมากมายนะพี่น้องคะต้องมีบ้างที่เราผิดหวังพ่ายแพ้ ไพ่ The Chariot นะคะแสดงถึงการต่อสู้ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นมีความอดทนมีมานะพยายามที่จะแก้ไขปัญหานั้น และเอาชนะมันในที่สุดนะคะ โดยความหมายทั่วไปไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของผู้ชาย สายอาชีพเหมาะสำหรับตำรวจทหารหรือวิศวกรนะคะ ในบางกรณีหมายถึงคนต่างชาติการเดินทางไกลไปต่างประเทศผู้มีอาชีพเกี่ยวข้องกับการเดินทางอย่างเช่นแอร์โฮสเตสหรือสจ๊วต ก็มักจะได้ไพ่ใบนี้รวมทั้งผู้ที่มีเกณฑ์เดินทางไปศึกษาต่อยังต่างประเทศได้ด้วยนะคะพี่น้องขานะ พื้นเพ นะคะ ของดวงชะตามักจะตกแก่ผู้ที่ต้องพลัดพรากจากครอบครัวตั้งแต่วัยเด็ก หรือชีวิตส่วนมากไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เช่นต้องไปเรียนต่างเมืองไปเป็นนักเรียนประจำหรือไปอาศัยอยู่กับญาติพี่น้องหรือผู้อื่นต้องดูแลตัวเองและช่วยเหลือตัวเองมาตลอดมีเพื่อนแต่ก็มักจะชอบเดินทางคนเดียวสามารถอยู่ได้อย่างโดดเดี่ยวมีความเป็นตัวของตัวเองสูงเป็นอิสระ จึงมักไม่ทำงานให้ใครไม่ชอบมีเจ้านายนะคะพึงใจที่จะเป็นนายตัวเองมากกว่า คนที่ได้ไพ่ใบนี้กว่าจะได้อะไรมาก็ต้องลงทุนลงแรงใช้ทั้งกำลังและสติปัญญาไปใช้นะคะไขว่คว้าด้วยตนเองเป็นหลักนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือ The Chariot นะ ได้อะไร สักอย่างหนึ่งก็ไม่ได้มาง่ายๆนะคะไพ่อัศวินเป็นลักษณะของคนจริงรักความยุติธรรมแต่เนื่องด้วยความหยิ่งในศักดิ์ศรีหรือตรงไปจึงไม่ค่อยพูดประจบเอาใจใคร มุอยู่แต่เรื่องของงานของตัวเองเป็นหลัก แม้ในบางครั้งนะคะการทำงานก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเนื่องด้วยไม่รู้จักเอาใจนายนั่นเองนะคะหรือเป็นคนที่ประเภทไม่เลียแข้งเลียขานะแล้วก็ค่อนข้างที่จะหัวแข็งหน่อยหนึ่งนะคะ ตามสัญลักษณ์ของไพ่ปรากฏเป็นรูปนะคะนักรบใส่เสื้อเกราะเตรียมลุยเต็มที่ม้าศึกเป็นตัวสปริงสีขาวกับดำสีขาวกับสีดำนะคะนี่สีขาวกับสีดำปรากฏอยู่ หมายถึงจิตใจของคนที่มีทั้งฝ่ายดีกับฝ่ายชั่วอยู่ทั้งสองด้านนะหน้าที่ของคุณก็คือต้องควบคุมอารมณ์ให้พอดีสมดุลไม่ให้ไฟทางผิดทางเลวจนมากไปและก็ควบคุมปริมาณความดีให้สมดุลนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะฟังมาถึงตรงนี้แล้วนี่ก็คือพื้นดวงของผู้ที่เกิดราศีกรกฎนะคะเป็นพื้นดวงคราวนี้นะคะมาดูในเรื่องของการทำนายทายทักบ้าง ถ้าดู นะคะเหตุการณ์ปัจจุบันให้ทายว่า เจ้าชะตามีเกณฑ์เดินทางไกลต่างประเทศถ้าอยู่ในตำแหน่งเหตุการณ์เฉพาะหน้าหมายถึงอุปสรรคความขัดแย้งหรืออารมณ์ก้าวร้าวรุนแรงเจรจากันด้วยการไม่ยอมกัน ถ้าทำนายในเรื่องของงานหมายถึงกิจการงานที่ทำร่วมกับคนต่างชาติได้หรือทำงานกับบริษัทต่างชาติจะได้ผลดีนะคะ ไพ่ใบนี้จะให้ผลดีกับเจ้าชะตาที่จะต้องเดินทางบ่อยๆส่วนเรื่องสุขภาพจะเป็นคนแข็งแรงร่างกายบึกบึนไม่ค่อยป่วยไข้เหมือนกับใครเขาสักเท่าไหร่นะคะแต่ก็จะต้องเตือนนะสำหรับอัศวินนักรบนะคะหรือผู้ที่เกิดราศีกรกฎ นะคะก็จะมีโรคประจำตัวที่น่ารำคาญก็คือโรคกระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อน อาหารเป็นพิษหรือลำไส้อักเสบได้ด้วยเนื่องจากอะไรรู้ไหมคะเนื่องจากว่า พื้นดวงหรือเจ้าชะตานั้นเนี่ยเดินทางบ่อยๆใช้รถใช้ถนน กินอาหารไม่เป็นเวลานั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะ อาหารเช้าก็ไปกินเที่ยงประมาณนั้นทำให้ มีโอกาสที่จะเป็นโรคกระเพาะอาหารอักเสบได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกรกฎต้องระวังสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้กระเพาะอาหารเป็นพิเศษนะคะพี่น้องนะ ส่วนอุปนิสัยของชาวราศีกรกฎหรืออัศวินนักรบเป็นคนแข็งแกร่งสู้อุปสรรคทั้งปวงจนได้ชัยชนะมีความเป็น นักกีฬาออกแนวแข็งแรงไม่ค่อยโรแมนติกชอบใช้กำลังนะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าไพ่ใบนี้ปรากฏในพื้นดวงก็หมายถึงว่าคนต่างชาติหรือผู้ที่มีอาชีพเป็นตำรวจทหารวิศวกรหรือทำสายการบินแอร์โฮสเตสสจ๊วต ทำงานเกี่ยวกับยานพาหนะเป็นดวงสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยความสามารถของตัวเองไม่ชอบพึ่งพาใครเป็นเอกเทศนั่นเองค่ะ ถ้าสมมุติว่าขึ้นในไพ่ปัจจุบันนะคะนี่เราอ่านตามตำแหน่งไพ่ที่ขึ้นถ้าได้ไพ่ใบนี้มีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศหรือไปเรียนต่างประเทศเหมาะสำหรับทำงานกับบริษัทต่างชาติ นะถ้าทำนายเหตุการณ์ทั่วไปว่าจะได้เริ่มงานใหม่ต้องทุ่มเท อย่างจริงจังเหนื่อยแต่จะได้ชัยชนะนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าทำนายโดยรวมนะคะไพ่ใบนี้ปรากฏนะคะมีดวงเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติหรือมีดวงเดินทางไปต่างประเทศถ้าขึ้นในพื้นดวงหมายถึงได้ไปอยู่ต่างประเทศเป็นระยะเวลานานๆ 5-10 ปีนะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกัน ส่วนถ้าขึ้น ใน ตำแหน่งของความรักนะคะใครที่ไพ่ใบนี้ปรากฏในตำแหน่งของความรักมีสิทธิ์ที่ได้แฟนเป็นคนต่างชาติได้นะคะพี่น้องยินดีด้วยนะถ้าสมมติถามว่าการงานต่อไปนี้จะเป็นแบบไหนนะคะถ้าขึ้นไพ่ใบนี้เนี่ย ก็ถึงเวลาต้องเผชิญศึกใหญ่แล้วค่ะถ้าจิตใจแข็งแกร่งเด็ดเดี่ยวไม่มีศึกใดที่จะไม่ชนะนั่นเองนะคะนี่ฉะนั้นพี่น้องชาวราศีกรกฎนะคะไพ่ใบนี้พี่น้องชาวราศีกรกฎที่ เข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะคะพี่น้องดวงเปิดนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะแต่เหนื่อยหน่อยนะคะต้องเดินทางนะเดินทางทำมาหากินเยี่ยมมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ